ผมตลาดเช้าตลาดสดเมืองสุรินทร์ผม บรรยากาศ โอ้มีอะไรบ้าง มีปลาจะได้กินอะไรกินนอเนี่ย เดินของกินครับไปซื้อของกิน บรรยากาศ ตลาดเมืองสุรินทร์ผมมีอะไรขายบ้างครับ มีมะกอก ตลาดเช้าๆอากาศเย็นๆครับผม7 โมงครับ7 โมง
เก็บนี่โทรเบอร์เก่าไม่ติดแล้วนี่
บรรยากาศซื้อของคึกคักครับผมวันอาทิตย์เอ้ยวันเสาร์เดี๋ยวนี้ เสาร์ ปลาด้วย ปลานิลเนาะ
เก็บเลย เก็บรู้อย่างนี้สักครบตัวอันนี้ครบ
บรรยากาศซื้อของครับผม โอ้คึกคักครับผมจะได้อะไรกินวันนี้ ได้ของกินไหม ไก่บ้านนะครับไก่บ้าน
ฝรั่งกลับประเทศยัง
บรรยากาศในตลาดครับผม หน่อไม้ ปลาสลิดด้วยอยากได้ปลาสลิด อาหารพื้นบ้านครับ มะกงมะกอก กระชายขี้เหล็ก มีปลาด้วย ถูกปลาถูก ปลาโล70 บาทเองครับ ปลานิล ไม้ มีปูด้วย ยายปูถุงเท่าไหร่
100จ้า
อ๋อปูนาเนาะ
จ้าปูนาจ้ะ
โอ้ น้ำพริก
รู้ว่าจะนับ อะไรของกับนี่จะไป อะไรคะ
ยายมีน้ำพริกอะไรครับ
อันนี้ปลาร้าอันนี้แมงอันนี้
อ๋อ
แมงดา
ครับ มะม่วงนะครับมะม่วง
มะขามแช่อิ่มจ้ามะม่วงมีจ้า
มะขามแช่เย็น ไปขายส่งเนาะถุงละ170
แล้วก็หูมันก็สวยพุดเลยหลายๆน้ำใช่ไหมไม่อันนี้เหมือนกัน
คึกคักครับผมวันเสาร์ตลาดเช้า7 โมงเช้า ปลาทูนะครับปลาทูมีหมาก รถติดเลยครับ
นี่เนอะอ้อยผักชีตุกรวบ
ขายลูกเท่าไหร่ยาย
นี่ผักชีตุกรวบไหนลูก3 ลูก 10จ้ะ
อ๋อ3 ลูก 10เนาะหมากครับ
วันนี้เรียนแต่ละบาท
หมาก3 ลูก 10ครับ คนแก่ชอบกินหมาก อันนี้ผักสดๆเลยครับ แตงโม บรรยากาศครับผม คึกคักมารถปราสาทจอดฝั่งนี้ รถสองแถวนะมีกล้วย บรรยากาศในตลาดครับ ตลาดเมืองสุรินทร์ สุรินทร์การเหลือง มีปลาสลิด ปลากระแยง ขาหมูไก่ครับ หาน้ำพริกก่อน กล้วยไม่แพงครับ45 40 35 30 20 บาท สวัสดีครับ สวัสดี เจนิมมาแล้ว ครับ <coughs> บรรยากาศเดินตลาดครับผมของกิน ได้แล้วกิน
มันคือ
ปลา
ใช่ไหม
ปลาดุกน่ากินครับปลาดุกย่าง มีปลาต้ม ปลาหอมปลาทูหอม กุ้งจ่อมปลาจ่อม กุ้งจ่อม
น่าเห็นไหมล่ะแจ๋วไหมล่ะ
เนี่ยน่ากิน
ไหนเนี่ยปลาส้มเนี่ย
น่ากินครับผมน่ากิน กุ้งจ่อมปลาจ่อม ฝั่งนี้ครับผมตลาดใหญ่เมืองสุรินทร์เช้า มีข้าวด้วยนะ มีข้าวสารข้าวใหม่ข้าวใหม่โลเท่าไหร่ครับพี่35เหรอข้าวใหม่ปีนี้ป่ะ อ๋อข้าวใหม่โล35ครับ ข้าวหอมมะลิ ข้าวราคาข้าวผมราคาข้าวเปลือก มีข้าวขายแล้วเนาะ สวยๆเลยข้าวซอสมือ
อ้าวไม่เห็นมีข้าวกล้องเลย
พี่เอาเบอร์มาให้หนูด้วยเพราะว่าหนูจำไม่ได้แล้วเบอร์พี่อะให้ลูกชายไปส่ง
นะ ค่ะ 35 65ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
รบกวนหน่อย
ข้าวดำ
ข้าวกล้องวันนี้โมเดลที่ลือเธอสังคม
นะคะ
โอ้
ลุงจะเอาข้าวกล้องเหรอ
ต้องตัดซ้อมมือ
เนี่ยข้าวกล้องกี่โมเดลเบอร์อะไรกี่ยัว
เดี๋ยวจะ
เออเกียร์ตัวหมดเลย
เตอ กี่เคยเหรออยู่คิวละงีดเลยลุง
อ่า
โมเดล ก็เห็นเขาบอกก็เอาทั้งหมด แล้ว แต่แล้ว เอามาอย่างละกระสอบอย่างละกระสอบ
ไรเบอรี่ข้าวเหนียวดำ60
ยังเอา2 โลเหรอฮะ
ไรเบอรี่50ข้าวเหนียวมะลิแดง50
ลุงน้องโยเจรลา ลุงจะเอาเยอะไหม
เอา
แล้วทำไมลุงไม่โทรบอกลุงก่อนเหรอ
โอ้
ทำไม
ขายข้าวผมก็ไม่แพงนะข้าวใหม่35 บาทข้าวใหม่ปีนี้ กล้วยครับผมกล้วย55ราคาตามนี้เลยครับ เมื่อวานกินไปแล้วซื้อไปแล้ว35 30 25 20
ปลามันต้องปลาเค็มมัน
วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงพื้นที่ตรวจราชการ
จะได้อะไรกินไหมเนาะ
ทำไม่ทันเราซุงพอ
กุ้งจ่อม
35ค่ะ
กุ้งจ่อมปลาจ่อมหอมหอมปลาปลาร้า บรรยากาศในตลาดครับผม อ้าวพี่เนนยังเดินบิณฑบาตอยู่ <laughs> น้องเนนลูกเนนตื่นสายตอนนี้7 โมงหรอยังไม่ก็บินได้อยู่บิณฑบาตได้อยู่ รับบิณฑบาตในตลาด บรรยากาศครับบรรยากาศในตลาดเมืองสุรินทร์ครับผมคึกคักครับผม วันเสาร์เนาะปลาดุก ปลา มีตับปลาด้วย มีเห็ด ฝั่งนี้เป็นตลาดสดไม่มีอะไรกินนะผม
นั่นน่ะ
หมากคึกคัก หมากขายไงครับ
3 ลูก 10
3 ลูก 10เนาะอ๋อสวยๆเลย
ก้นมีกวาง แตงโมนะคะ
แตงโมอะไรยาย
อันนี้น้ำผึ้งค่ะ อันนี้สีแดง
เท่าไหร่ครับโลลูกเท่าไหร่
ขาย120ให้101ไป
อ๋อครับครับผมขอบคุณครับ
อันนี้80 บาท หวานมาก
สวยปลูกได้สวยปลูกยากแตงโม บรรยากาศวันนี้ครับผมเดินตลาดเช้า7 โมงนะ คึกคักครับผมตลาดใหญ่เมืองสุรินทร์บรรยากาศคึกคัก กล้วยช่วงนี้กล้วยเยอะผมกล้วยหวีงามๆเลยหวีละ30
เอาไหนดีคะ
ถูกเนาะ
งามๆ
โอ้โห35ผลไม้ด้วย บรรยากาศครับพาเดิน บรรยากาศ คึกคักครับผม ลูกเนี่ยยังเดินบิณฑบาตอยู่ <laughs> รับบิณฑบาตก็ยัง7 โมงยังบิณฑบาตอยู่ครับผม สุรินทร์เนาะสุรินทร์บรรยากาศคึกคักครับผม หอนาฬิกาฝั่งนี้รถตุ๊กๆตลาดใหญ่ครับ ตุ๊กตลาดใหญ่ ครับ ไปแล้วครับวันนี้เดินตลาด